ครับสวัสดีครับวันนี้ก็จะมารีวิวอโวคาโด2สายพันธุ์เด่นของไร่ประณิตาเจริญพันธุ์ไม้นะครับ ช่วงนี้ผลก็สุกพอดีนะครับสายพันธุ์แรกก็คือปีเตอร์สันนะครับลูกกลมใหญ่นะครับเนื้อแน่นนะครับ ครับก็จะพาให้ดูว่า เนื้อเขาจะเป็นยังไงนะครับ ถ้าเราเก็บแก่ก็เนื้อเขาจะเป็นสีเหลืองเข้มนะครับ เหลืองนวลนะครับ ครับ ถ้าได้ชิมแล้วก็จะเนื้อมันหนึบนะครับ ไม่ฉ่ำน้ำนะครับ ปลายลิ้นหวานนิดหนึ่งนะครับอร่อยมากนะครับปีเตอร์สัน สำหรับมือใหม่ก็จะแนะนำสายพันธุ์นี้นะครับ มากนะครับอันนี้คือเกรดเต็มที่นะครับ 90% ขึ้นไปเลยนะครับ ครับก็ ปีเตอร์สันนี่รสอร่อยนะครับก็ ต้องมีไว้ประจำสวนนะครับสำหรับมือใหม่นะครับก็อยากแนะนำนะครับ อีกสายพันธุ์ต่อไปก็คือ พันธุ์ไร้เมล็ดนะครับ เวลาเขาสุกก็จะเป็นสีน้ำตาลเข้มนะครับเกือบเป็นสีดำนะครับ สำหรับคนที่ไม่ชอบแกะเม็ดนะครับก็จะได้เนื้อเต็มๆลองผ่าดูนะครับครับโชว์ดูนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกสายพันธุ์เด่นของสวนเช่นกันนะครับ โตเร็วแล้วก็ไม่ค่อยเป็นโรคนะครับ ใบเขาก็จะสวยนะครับ ดูเนื้อนะครับ สวยมากเลยนะครับพันธุ์ไร้เมล็ดนะครับ ครับได้เนื้อเต็มๆนะครับ ทำสมูทตี้อะโวคาโดก็อร่อยนะครับ ครับ ทางสวนมีต้นพันธุ์นะครับแต่ช่วงนี้ต้นเล็กหมดก็ราวตุลาคมก็จะเปิดขายอีกทีนะครับดูนะครับ สีสวยแต่ทั้งสองสายพันธุ์นะครับ พันธุ์ปีเตอร์สันกับไร้เมล็ดนะครับ ก็แนะนำทั้งสองสายพันธุ์เลยนะครับดูปอกลอกเหมือนกล้วยนะครับ อันนี้เขาแก่จัดมากนะครับก็ช่วงนี้ทางสวนก็ ทำต้นพันธุ์จำหน่ายนะครับก็ยังมีปริมาณไม่เยอะก็แบ่งกันชิมนะครับครับ ก็ขยายปลูกนะครับ เพราะว่าพันธุ์ไหนอร่อยทางสวนก็จะแนะนำครับท่านที่สนใจเพราะว่าทุกวันนี้คนไทยทานอะโวคาโด เพิ่มขึ้นทุกปีนะครับผลไม้สุขภาพนะครับครับ ได้ราคาดีถ้าจะปลูกเพื่อการค้าขายผลทานสดนะครับก็แนะนำนะครับ สองสายพันธุ์นี้นะครับ สองสายพันธุ์นี้ทนร้อนทนแล้งนะครับปลูกได้ทุกภาคของไทยนะครับ ครับ ต้นพันธุ์เสียบยอดที่สวนก็ประมาณ 2-3 ปีก็ให้ผลผลิตนะครับ ขึ้นกับเราดูแลให้น้ำให้ปุ๋ยนะครับ ก็ยินดีให้คำแนะนำนะครับพิกัดสวนก็อยู่ที่บ้านหนองเดิน ตำบลช้างมิ่งอำเภอพนานิคมจังหวัดสกลนครนะครับเบอร์โทรสวนก็ 0898419155 นะครับ ยินดีให้คำแนะนำนะครับส่วนตัวผมก็เป็นผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับก็ปลูกอะโวคาโดมาได้10 ปีแล้วนะครับตั้งแต่ปี 2558 นะครับ ครับก็ทักมาได้เลยนะครับยินดีให้คำแนะนำนะครับวันนี้ก็ มารีวิวอโวคาโด2สายพันธุ์เด่นของสวนก็คือ ปีเตอร์สันนะครับ ไร้เมล็ดนะครับ ปีเตอร์สันไร้เมล็ดนะครับ ครับโอเคนะครับสงสัยก็ทักมาได้เลยนะครับยินดีให้คำแนะนำนะครับ ที่เพจผม AJ ท่าลงอมราชหรือ ไร่ประณิตาเจริญพันไม้นะครับได้2ช่องทางหรือใน TikTok นะครับ ไร่ประณิตาเจริญพันไม้นะครับ ขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่หนุนต้นพันธุ์จากไร่ประณิตาและติดตามรับชมเป็นแฟนคลับตลอดมาครับสวัสดีครับ